โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมชื่อ Vincent นะครับ เป็นคนมาเลนะครับ แต่ว่าอยู่เมืองไทยมาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ อืมอืม
ครับผม วันนี้มางานนิทรรศการมาจัดแสดงมาจัดดอกไม้เนี่ย เป็นยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังบ้างพอเห็นกระถางเห็นอะไรยังไงแล้วมาจัด
ครับครับจริงๆแล้วมันเริ่มเรียนอิเกบานะประมาณ 3 ปีก่อนเนาะเพราะผมเป็นmarketing director เนาะแต่ว่าเป็นคนที่มัน graduate จาก science เนาะก็อยาก develop creative side of me บ้างนะครับแล้วก็แล้วปีนี้มันโชคดีมากเลยเนาะมีกับอาจารย์บัตมาก็ชวน join exhibition นี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วได้ของอาจารย์บัตนะครับแล้วก็จะมีอันสองชิ้นนะครับแล้วก็คอนเซปต์ของอาจารย์บัตรก็คือ cocoon นะครับก็เวลาเริ่ม plan เริ่มคิด อยากทำอิเกบานะอะไรบ้าง ก็จะ มีสองอันที่มี contrast บ้างนะครับเนาะมีอันหนึ่งที่มี full of life เนาะก็จะใช้สีเขียวๆเลยเนาะ Dracaena เนาะแล้วก็มี movement เยอะมากเลยเนาะ to represent life ชีวิต metamorphosis เนาะแต่แล้วอีกอันหนึ่งก็อยากโชว์ว่าเพราะในชีวิตมันไม่ใช่ทุกอย่างมัน smooth ไม่ใช่ทุกอย่างมัน beautiful so want to show something that struggle บ้างนะครับก็จะมีbranches มีแห้งๆเนาะแต่ว่า ในทุก situation struggle ก็จะมีสิ่งที่สวยสิ่งที่ดีเนาะจะมีเขียวมีขาวบ้างนิดหน่อยด้วยเนาะจะเห็นว่าสองอันนี้มัน เซรามิกคอนเซ็ปต์เดียวกันเนาะแต่ว่าอิเกบานะจะมี contrast บ้างนะครับอืม
ยากง่ายขนาดไหนยากมากไหมที่มาจัดตรงนี้
ก็ยากบ้างนะครับเพราะว่าจะอยากเพราะว่าอาจารย์บัตรสวยมากเซรามิกสวยมากก็อยากมีอิเกบานะที่ can really complement the ceramic ด้วยเนาะเพราะว่าเซรามิกก็ใหญ่ด้วยก็อยากได้อิเกบานะที่มันใหญ่บ้างเนาะแล้วก็จะเห็นว่ามี scale มี impact นะครับ
ครับผมขออนุญาตถามนิดนึงปกติทำงานประจำอยู่แล้วก็มาจัดดอกไม้อิเคบานะเนี่ย
ครับ
การจัดดอกไม้เนี่ยมันให้อะไรกับตัว
อืมครับสำหรับผมนะครับจัดดอกไม้อะให้ มีความสมาธิเนาะ mindfulness เพราะว่า มันทำงานก่อนอิเกบานะวันเสาร์วันอาทิตย์อะจริงๆแล้วก็มันทำงานปกติด้วยมันทำงานต่อเนาะแล้วก็เริ่มจากอิเกบานะก็คิดว่าช่วยผมอะ disconnect จากงานบ้างเนาะจะได้มี mindfulness มี some meditation เนาะ and then also help to develop the creative side of my mind ด้วยนะครับครับแล้วก็ the exhibition UnFormed it will be last until วันที่ 28 เดือนนี้นะครับขอมาI think enjoy the ceramics but also the ikebana as well. It is a beautiful marriage of these two very beautiful arts so it is only a 5 minutes walking distance from the BTS Ari station นะครับ Come and join us ครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ